อ่าสวัสดีครับนะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการเลือกพระพุทธรูปที่บูชาแล้วเสริมอสังหาเสริมสมบัติใหญ่นะครับทำให้ ที่ดินเอ่ยบ้านเอ่ยนะครับหรืออสังหาหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับภาคของอสังหานะครับอาจจะทำตลาด นะครับตลาดให้เช่าทำห้าง นะครับทำโรงแรมทำรีสอร์ทเนี่ยมันเติบโตขยับขยายนะครับอันนี้ยังเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีสมบัติติดตัวนะฮะบางคนเนี่ยเออหาเงินได้เยอะนะฮะ ชีวิตทุกอย่างดีนะหน้าที่การทำงานดีแต่เก็บเงินไม่ค่อยได้นะครับทำให้สมบัติเนี่ยมีน้อยนะครับ ที่ดินยังน้อยอยู่นะครับหรือบางทีบ้านยังหลังเล็กอยู่นะครับทีนี้วิธีการเลือกบูชาพระพุทธรูปยังไงให้ค่าอสังหาตรงนี้มันพุ่ง นะครับทำให้โรงงานของเรานี่ใหญ่ขึ้นบางคนเนี่ยสมบัติยังน้อยอยู่อยากจะมีบ้านหลายๆหลังหรืออยากจะมีที่ดินอยากจะมีสักสิบไร่สักร้อยไร่เนี่ยอยากให้มันขยับขยาย นะครับควรจะบูชาพระพุทธรูปแบบไหนนะครับถ้าเข้าใจทริคนี้นะฮะไปปรับหิ้งพระนะฮะไปหาพระประเภทนี้มานะครับจะส่งผลให้ ค่าของอสังหาตรงนี้บวกบวกบวกนะส่งผลให้ สมบัติเราจะเยอะเลยเหลือเฟือเลยคราวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ วิธีการดูนะอันนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปโดยทั่วไปนะเป็นเบสิกค่าเฉลี่ย นะฮะค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปคือหมายถึงว่าพระพุทธรูปนะครับก็จะต้องมีส่วนที่เหมือนเหมือนกันอะไรก็ตามที่เหมือนกันนะถือเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้พระพุทธรูปนะครับจะประกอบด้วย ส่วนของเศียร นะส่วนที่แหลมขึ้นไปนะครับแล้วก็ส่วนของจีวร นะครับแล้วก็ส่วนของฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางไหนก็ตามนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยมาตรฐานว่าพระพุทธรูปเนี่ยโดยทั่วไปจะมีประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เหมือนเหมือนกันนะครับทีนี้ค่าของอสังหาคือค่าของสิ่งที่มันมากกว่ามาตรฐาน นะครับจริงๆแล้วสามารถดูได้ในหลายๆรูปแบบนะครับการเลือกพระพุทธรูปเนี่ยจะเสริมมิติในหลายๆด้านแต่อันนี้ผมจะให้ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือค่าของสิ่งที่ cover หรือสิ่งห่อหุ้ม นะคือลักษณะของบ้านหรือลักษณะของอาคารหรือที่ดินหรือรถก็ตามนะบางคนอยากจะทำ รถทำทัวร์อย่างเงี้ยมีรถอยู่คันเดียวหรืออยากจะทำขนส่งอย่างเงี้ยแต่รถบรรทุกเรายังน้อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราต้องการมีเยอะๆอยากมีเยอะๆก็ต้องเพิ่มค่าที่มันมากกว่ามาตรฐานหรือค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยก็คืออสังหาจะสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเข้าไปอยู่ได้ที่ดินเรายืนอยู่ได้บ้านเราอยู่ข้างในได้รถเราเข้าไปอยู่ข้างในอสังหาจึงหมายถึงสิ่งห่อหุ้มหรือซุ้มนั่นเอง นะฮะซุ้มนั่นเองนะครับก็คือพระพุทธรูปที่เสริมค่าอสังหานะครับอันนี้คือมีลักษณะของซุ้มติดมานะครับเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะมากกว่ามาตรฐานแล้ว เป็นลักษณะเป็นซุ้มขึ้นมาแบบนี้ นะฮะอันนี้เท่ากับบันดาลค่าอสังหาแล้วเพราะว่าพระพุทธรูปโดยทั่วไปที่เราบูชา นะครับจะไม่มีส่วนของซุ้มนะฮะโดยโดยค่าเฉลี่ยนะบางคนก็อาจจะมีนะฮะบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับถ้าคนที่มีอยู่แล้วนะครับจะเสริมค่าอสังหาให้เป็นบวกนะครับหมายถึงสมบัติเราอ่ะก็จะหาได้มากขึ้นบางบางคนเนี่ย <coughs> ก็ไม่ได้มีความเชื่อแบบนี้หรือไม่ได้เข้าใจแบบนี้บางคนก็คิดว่า ถ้าเป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยอาจจะบูชาตามวันเกิด นะวันเสาร์ก็นาคปรกนะค่าของนาคปรกไม่ได้เป็นอสังหานะเป็นลักษณะของ ค่าของนาคแทน นะปรกแบบนั้นนะครับไม่ได้อ่ามันก็ส่วนของเสริมค่าอสังหาประมาณหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่เท่ากับลักษณะของซุ้มแบบนี้นะครับซึ่งพระพุทธรูปแบบนี้เนี่ยก็คือ พระพุทธชินราชนั่นเอง นะฮะพระพุทธชินราชอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของอสังหาโดยตรงเพราะอสังหาเนี่ยมันจะมีส่วนแหลมนะเป็นลักษณะของบ้านนะฮะเป็นลักษณะโดมขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นซุ้มแหลม นะฮะก็คือค่าของซุ้มแบบนี้จะได้ผลของอสังหาชัดเจน นะฮะส่งผลให้ถ้าเรามีพระพุทธรูปแบบนี้นะครับวิธีการวางนะครับถ้าเราต้องการ ให้บังคับอสังหาโดยตรงเลย นะฮะพระพุทธรูปที่วางบนหิ้งพระนะครับตัวตนของเราหรือคนที่ไหว้คือพระที่วางอยู่สูงสุดของหิ้งอยู่ตรงกลาง นะครับเราอยากจะเป็นคนแบบไหนนะครับให้เราไหว้พระพุทธรูปที่เป็นแบบนั้นนะครับในกรณี ถ้าเราต้องการที่จะมีรถเยอะมีบ้านหลังใหญ่มีที่ดินเยอะนะครับค่าของอสังหาบวกกว่ามาตรฐานนะกว่าคนทั่วไปนะครับพระพุทธรูปจะต้องมีส่วนของซุ้ม เป็นพระพุทธชินราชวางอยู่สูงสุด อันนี้จะส่งผลให้เรานะครับมีค่าอสังหาบวกนะครับทีนี้ต่อตรงที่ว่า แล้วการเติมพลังล่ะ การบูชาพระเนี่ยบางคนมีพระพุทธชินราชหรือบางคน มีพระแบบนี้เป็นซุ้มแบบนี้นะครับเอ๊ะแต่ทำไมอสังหาไม่เห็นแตกเลยอ่ะ บางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มโนไปหรือเปล่านะครับบางทีบูชาอย่างนี้ก็เอ๊ะทำไมบ้านนั้นเขาก็ไม่ได้มีพระพุทธรูปแบบนี้ทำไมเขาถึง เขาถึงมีที่ดินเยอะนะหรือบางคนมีพุทธพระพุทธรูปแบบนี้ทำไมถึง ไม่มีอสังหาเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับคือหิ้งพระเนี่ยนะครับถ้าคนที่มีพระพระพุทธรูปพระพุทธชินราชแบบนี้ นะครับ ค่าอสังหาแตกแน่นอนเพียงแต่ว่าที่ไม่แตกหรือไม่แตกตัวเนี่ยบางทีอาจจะวางในตำแหน่งที่ผิดนะครับหรือการจัดหิ้งพระผิดหรือฮวงจุ้ยหิ้งพระเสียอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าฮวงจุ้ยหิ้งพระเสียวางผิดที่เนี่ยมันก็ส่งผลเสียเช่นกันนะครับแต่เบสิกถ้าเราวางถูกต้องนะครับถ้าวางแบบนี้วางไว้บนสุดนะครับหรืออยู่หน้า ด้านหน้าของพระที่อยู่บนสุดของหิ้งก็ได้นะฮะก็จะเสริมเช่นกันแต่หลักๆแล้วถ้าสมบูรณ์มากสุดให้อยู่บนสุด นะครับส่วนทริคเพิ่มเติมนะให้อสังหาแตกเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมีให้นะก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ทีเนี้ย อันนี้คือส่วนหนึ่ง นะที่ปัจเจยที่แยกแยะมาแล้วว่า จะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการเติมพลัง ถ้าเราไม่เติมพลัง คือการบูชาเทพหรือเครื่องรางของขลังใดๆก็ตามมันจะต้องเติมพลังนะครับมันถึงจะส่งผลนะครับการเติมพลังคือไปในส่วนที่มีพระพุทธรูปแบบนี้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด นะครับ คือจะต้องไปไหว้พระขอพรทำบุญที่ วัดพระพุทธชินราชพิษณุโลกนะฮะที่มีชื่อเสียงชื่อเสียงที่สุดก็คืออยู่ที่พิษณุโลก นะครับ แล้วทีนี้ บูชาให้ถูกต้องวางไว้บนสุดรับรองว่าเกิดการแตกตัวของอสังหาแน่นอนนะฮะสมบัติเพิ่มบวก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 นะฮะจากสิบไร่เป็นร้อยไร่แน่นอนนะครับทีนี้ ถัดมานะฮะผมจะให้สถานที่แนะนำ นะฮะให้สถานที่แนะนำนะครับ อันนี้เป็นวัดถ้ำเสือนะฮะอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับอันนี้เด่นสุดเลยนะฮะเพราะว่า พระพุทธรูปเนี่ยนะครับมีซุ้มคล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับยังไม่พอนะครับ มีซุ้มนอกเข้าไปอีกทีนึงอีกค่าสังหาบวกบวกบวกกว่าเข้าไปอีกนะครับยังไม่พอนะฮะยังไม่พอนะครับมือยังเป็นลักษณะทำมือแบบนี้ เนี่ย ผมไม่ใช้ผมขอใช้คำทั่วไปไม่ใช้ราชาศัพท์แล้วกันนะนะฮะมือทำแบบนี้พระพุทธรูปที่ทำมือแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาอาจจะเรียกประทานพรนะฮะก็คือมือแบบนี้คือโอเค อันนี้คือบวกเข้าไปอีกคือหมายถึงว่า พอเราไหว้บูชาแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ค่าของความเป็นอสังหาเนี่ยเนี่ยที่มากกว่าปกติทั้งมีซุ้มทั้งอ่า ใช้คำว่าอะไรเดียนะครับทั้งคำว่าโดมอย่างเงี้ยเนี่ยค่าอสังหาจะบวกมากแล้วก็ทำมือแบบนี้อีกนะฮะจะยิ่งส่งผลมากให้เราลองสังเกตดูวัด วัดอ่าตรงกาญจนบุรีนะฮะนะครับก็วัดถ้ำเสือนะเราจะลองสังเกตดูนะว่าอ่าเนี่ยเจดีเนี่ย เห็นไหมครับ มันแตกปุ๊บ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 สูงขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วก็เนี่ยอย่างโบสถ์เนี่ยจะใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยของวัดโดยทั่วไปนะถ้าเราไปทำบุญในสถานที่แบบไหนเราจะได้พลังงานจากสถานที่แห่งนั้นนะครับเวลาไปนะครับ มันจะเติมพลังให้ค่าสังหาของเราบวกบวก นะฮะ อ่าผมไปบ่อยเลยนะฮะถ้าใครที่ต้องการเสริมนะนอกจากเราจะต้องมีพระพุทธชินราชแล้วนะครับเราต้องไปพระ พิษณุโลก นะต้องไปพระพิษณุโลกก่อนนะครับพิษณุโลกก่อนนะผู้ติดขัดขออภัยนะฮะแล้วก็วัดถ้ำเสือต้องไป นะครับแล้วรับรองว่าเห็นผลพลังบวกบวกบวกแน่นอนเพราะว่าวัดถ้ำเสือนี่ชัดเจนค่าสังหาแตกเยอะกว่าทั่วไปนะครับเวลาเราไปไหว้พระขอพรอย่าลืมบริจาคทำบุญถ้าเราไปโดยที่ไม่ทิ้งส่วนที่เป็นของเราลงไปเลยเราไม่ทำบุญ เราไปผ่านแล้วไหว้ผ่านๆอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้อานิสงส์บุญอะไรจากที่นั่นมาเลยนะฮะมันจะต้องมีการแลกโดยทิ้งส่วนที่เป็นของเราลงไปนะครับ ง่ายที่สุดก็คือเงิน นะฮะบริจาคเงินนะครับหลายหลายจุดไม่จำเป็นต้องเยอะนะผมแนะนำเวลาไปทำบุญนะการทำบุญยุคใหม่นะครับเป็นความถี่สูงยุคความถี่สูงนะครับจะต้องหยอดบริจาคให้ หลากหลายที่สุด อย่าใส่สมมุติว่าบางคนใส่ร้อยหนึ่งตู้เดียวเนี่ย กับอีกคนนึงอ่ะใส่ตู้ละห้าบาทสิบตู้เนี่ยห้าบาทสิบตู้ลงทุนห้าสิบบาทนะครับ ได้บุญเยอะกว่าคนคนหยอดร้อยหนึ่งตู้เดียวนะนะก็คืออาจจะแบงค์ยี่สิบก็ได้เอาไปสัก แลกไปสักสองร้อย หยอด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 นะตู้ละยี่สิบตู้ละยี่สิบตู้ละยี่สิบอย่างนี้ไปเลยนะครับหรือว่าก็เอาตามที่เขา จ่ายนะว่าเขาคิดเท่าไหร่นะครับค่าค่าดอกไม้นะเราก็จ่ายไปหรือจริงๆก็คือตามกำลังศรัทธานะครับก็เน้นเป็นว่าหลายๆตู้เอานะฮะกระจายหลายๆจุดและอานิสงส์มันจะเกิดเป็นผังนะแล้วมันก็จะยิงมาที่เราแล้วรับรองนะครับว่า ค่าของอสังหาสมบัติที่ดินแตกตามมาแน่นอนเหลือเพียงลงมือทำเท่านั้นเอง นะเราทำไว้ก่อนเนี่ยวิธีการทำบุญของผมก็คือ วิธีเทคนิคการปรับดวงผมก็คือสร้างอานิสงส์ไว้ก่อนแล้วค่อยลงมือทำสมมติเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วสมมติเรากำลังจะเปิดห้างกำลังจะเปิดตลาดอย่างเงี้ย หรือกำลังคิดว่าจะ ออกมาทำเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะมาปลูก ปลูกผักอ่าประมาณนี้นะฮะปลูกผักปลูกอ่า ทำสวนอย่างเงี้ยอ่าอยากให้สวนมันเติบโต นะอยากให้สวนมันเติบโตขยับขยายใหญ่โตอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วรับรองว่ามันขยับขยายแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณมากหากชอบอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ